โอ้
อืมอืม
นี่ครับทุกคน แตนครับ โอ้ นี่เขาจะไปเอาอย่างเหรอ
แตน
อ๋อ นี่ครับ นี่
แตน
วิธีการไปเอาแตน โอ้โห ดูนะ
แตนมันยัง
อ่ะ นี่ปูจะไปเอาแตนนะทุกคน เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน ขอดูก่อนปู
ต่อยรู้
ทางมันอยู่ไหน นี่ทุกคนทางมันอยู่นี่นะ แม่มันเนาะ เอาละ อ่ะ ปูระวังมันเดือดนะ ปู
อืมอืม
นี่ครับทุกคน แตนครับ มา เป็นหน้าที่ของปูละ เอาละ ห้ามตาปูดมาเนอะ
ไป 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 นี่
<laughs> ทางมันได้ละ โอ้โห สุดยอดนี่ฝีมือไหมวะนี่ แม่ แม่
แม่ฮะ
ฝีมือว่ะ
อืม
เออเยี่ยม
มีไหน
เยี่ยม
เลย สุดยอด <laughs>